สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับ วันนี้จะไปไหนกันฮะสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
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 ไปญี่ปุ่นกันไหม
เออญี่ปุ่นดีนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปอีก
นี่วันนี้เดือนนนี้เทปนี้ออกปลายเดือนมิถุนา
โอ้เจอผมที่อ่าทะเลญี่ปุ่น
ทะเลญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ใครจะไปเจออาจารย์อยู่กลางทะเล
ทะเลอะไร อาจารย์จะไปสำรวจอะไรที่ญี่ปุ่น
นะสำรวจ
อือหือ
พอดีมี
สำรวจพลังอะไรนิวเคลียร์ที่
มา เนี่ยไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยแค่นั้นจบไปแล้วครับ
อันนี้เกี่ยวกับการการประมง
ใช่ถูกแล้วไปดูปลาฟุกุ
การประมงของญี่ปุ่น ฟุกุหรือ
ปลาดิบไปดูปลาดิบ
ฟุกุ
อือหือ
ฟุกุ ดีฮะกินแล้วลื่น
มันคือปลาอะไรอาจารย์ รู้แต่มาโกโล
มาโกโร่เนี่ยมันปลาทูน่า
ปลาทูน่าอ่าฮะ
อืม
ฟุกุนี่เจ๋งกว่ามาโกโร่อีกอืมแบบปักเป้า
อ๋อ
โอ้
นะฮะ
ดีดีดี
แต่ปลาเป้าเขาบอกกินแล้วถ้าทำไม่ถูกวิธีมันกินแล้วมันถึงตายได้เลยนี่
ตายไง
ก็ก็ก็เขาก็ทำกินอยู่ที่พม่าทำสเต็กปลา
นะ ตายไหม
อืมก็มีตายบ้าง
เขาไม่ได้กินนี่
ฮะ
เขาไม่ได้กิน
เขาทำเขาทำอะไร
แล้วเรากิน
อ๋อ
อ๋อ
เขาทำเขาเรากิน
อ๋อ
จะตายก็ช่วยไม่ได้
ก็ชากันนิดๆหน่อยๆอย่างมากก็แค่
ลิ้นแข็งพูดไม่ได้
อืมเออปากแข็งอะไรประมาณนั้นเพราะว่ามันฟุกุปลาปักเป้ามันออกฤทธิ์ต่ออาจจะมีข่าวพวกประเภท
อ่าฮะ
นึกว่าเจ๋งกินญี่ปุ่นกินได้ไทยกินได้ท
อ่าอ่า เรือประมงีไทยไงที่
่เออที่เหมาลำกันน่ะ
อืม
ทำไมไม่ผม
เหมาลำก็คือตายทั้งลำอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
โอ้ยมีข่าวอยู่ต้อง
ไม่ยังไงฮะ
มีมีไต่รอดคนเดียวไต่เป็นคนทำให้กิน
เยอะแยะ
ใครนะ
ไต่ไต่เรือ
เอาไต่กงไต่ไต่
<laughs> ไต่กง
ไต่กงเรือ
ไต้กงเขา
เออ
เนี่ยนะเออ
เรียกไต
เออ
รอด
รอดเพราะว่าไม่กิน
แต่ว่า
<laughs> จะทำให้ลูกเรือกิน
แล้วแต่เขาไม่กิน
เขาเขารู้มั้ง
เข้าใจว่าเมื่อคืนเนี่ยมีวง
อื
<laughs>
ม
เปิดวงกันสนุกแล้วไตย่อยยับ
อืมมันไส้
ล้างบาง
อ่ะ
ล้างบางเขาเรียกล้างนี่หมดบาง
เลย
ที่
นะฮะก็ก็อยากกินนะครับไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้คุณผู้ชมกินนะครับ
ไม่
ผมผมเคยดูเหมือนเป็นสารคดีครับบอกเชฟหรือคนที่จะทำปลาปลากระเป้าให้กินได้เนี่ยต้องเรียนต้องผ่านการอบรมมาแบบไม่รู้เท่าไหร่
อืม
ต้องมีประกาศนียบัตรฮะ
อ่า
ใช่ต้องมีประกาศ
ซึ่งเขาจะติดไว้ติดไว้ที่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 ทางเข้าหรืออะไรทำนองนี้เพื่อแสดงเขาทำได้เพราะว่าเขาต้องรู้เส้นพิษ
อ่า อ่า ว่าเชฟนี้
ปลาปักเป้าเนี่ยบางทีบางหน้าก็มีบางหน้าก็ไม่มีพิษบางหน้าก็พิษแรงเป็นพิเศษแล้วก็ให้พวกเครื่องในนี่ต้องทิ้งอยู่แล้วกินไม่ได้แน่นอนพวกรังไข่พวกตับเติบอะไรนี่กินเข้าไปตาเหลือกอ่าต้องกินเนื้อซึ่งเนื้อเนี่ยมันจะมีเส้นพิษ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมีดเขาต้องรู้ว่าเขาต้องแล่ที่ไหนให้ไม่โดนเส้น
อืมฮึ
อ๋อ
พวกเส้นพิษเลือดพวกนี้
อืมฮึ
ได้แต่เนื้อแล้วถ้าเกิดมือเจ๋งๆจริงต้องแบบว่าเอาให้ได้พิษนิด
อ่า
เอาให้กินเป็นนิดๆให้รู้สึก
ให้มันชาช
กินให้ลิ้นชาปาก
ชาๆเหมือนเรา
า
ชา
กินวาซาบิอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เหมือนวาซาบิมากนักหรอกเพราะว่ามันชาแล้วมันไม่มันไม่ค่อยออกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลองไปชิมเนี่ยจะมีว่าเราไปนั่งกิน
อืม
กินแบบถ้าเกิดจริงๆเขาต้องแล่บางๆแล้วก็มีหม้อไฟ
อ่า
แล้วก็
จุ่มลงไป
จุ่มน้ำแล้วก็กินเหมือนปลาเหมือนเต่าเต้ยบ้านเราอ่ะเป็นแต่ว่าต้องมันจะบางมากแล้วต้องกินแล้วก็ค่อยๆกินแล้วมันจะ
อืม
ให้มันละลายละเลียดอยู่ในปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชา เนื้อปลาปักเป้าจริงๆมันก็ไม่ได้อร่อยผมเคยหลงกินไปหนหนึ่งแต่ไม่ตายบุดวิดเออมันไม่ได้อร่อยมากมายนะฮะเขาเรียกปลาอกไก่
โอ้สมัยสมัย
ก็คล้ายๆเหมือนไก่อะเหรอ
มันเนื้อมันจะเหมือนอกไก่
อ่าฮะ
เหมือนอกไก่ไม่ใช่เหมือนไก่เหมือนอกไก่คือเฉพาะส่วนอก
อ่า
อืมพวกนั้นเนี่ย
แล้วรสชาติมันนะ
จริงๆรสชาติมันก็เหมือนปลานะพี่
มันไม่อร่อยนะอืม
มันก็เหมือนปลามันไม่ได้แบบพิสดารพันลึกเพียงแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขานิยมกินแล้วเป็นปลาชั้นสูงเนี่ยก็เพราะว่าต้องทำให้ถูกแล้วมันจะชานิดๆอืม
อ๋อวิธีการอืมอืม
แต่คนนั้นนี่คนนี้เนี่ยจะไปกับเรือของ มหาวิทยาลัยญี่ปุ่น
อาจารย์นั่นนะ
ใช่เพราะว่า
อืม
เมืองไทยมหาลัยไทยก็ ยังจักรยานยังซื้อไม่ได้เลยเมื่อวานนี้พยายามจะหางบมาซื้อจักรยานถีบปั่นไปซื้อโอเลี้ยงให้หัวหน้าภาค <laughs> ผมเป็นหัวหน้าภาคนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังซื้อไม่ได้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา
เขาซื้อเรือกันแล้ว
พันกว่าล้านอ่ะ
เรือสำรวจ
เอา เรือสำรวจทางทะเลเนี่ยเหรอ
ลำละพันกว่าล้านลำนี้นะฮะ
อืม
ก็พอดีเรามีความสัมพันธ์ที่ดีงามกันก็คือญี่ปุ่นมาแล้วก็ให้กินช้างเอ็กซ์พอร์ต
แล้วก็พาไปเที่ยวแถวทองหล่อ <laughs> อะไรพวกนั้นใช่ไหม
<laughs> สิงห์ก็กินนะฮะเราไม่ได้กินแต่ช้างเรากินเท่าเท่าเท่าเทียมกันนะ
อืมอืมอืม
อืม
ฮะก็ ก็มีความสัมพันธ์อันดีคนนี้เขาบอกเอ้ยเรือไอจะออกแล้ว ก็หนองงั้นขอไอไปด้วยเขาเอามาเลยกี่คนก็ได้ผมก็เลยขนไปสิบห้า
เอาอันนี้ไปเรื่องไปเรื่องงานใช่ไหม
ไปในงานละ
ใช้ น่าจะใช้คำว่าเอางานบังหน้ามากกว่า
อ๋อแล้วเงินนะเงินใครฮะ
เอาเงินหลวง
เงินภาษีผมสิฮะ
ก็เขาก็บังหน้ากันเขาขนเงินทีละสิบกว่าล้านยี่สิบล้านผมใช้เงินแค่ไม่กี่หมื่นบาทเอง
ไม่ทางมหาวิทยาลัยเขามีมีเงินรายได้ของเขาอืม
มีงบให้ไปดูงานการวิจัย
ใช่
แล้วเขาตั้งใจจะไปดูอะไรฮะ
คือจริงๆเป้าหมายหลักของเราคือพานิสิตไปลงเรือ ฮะก็คือจะพานิสิตเมืองไทยเนี่ย
เออ
เราจะเข้า เอ อี ซี แล้วเรามีญี่ปุ่นญี่ปุ่นเยอะแล้วก็อยากไป
ลงเรือที่ไหนก็ลงได้
เรือพันกว่าล้านลงที่ไหนอะ
แล้วเรือในในเรือพันกว่าล้านมันมีอะไรเครื่องมือที่สำรวจทางทะเล
หาให้ผมสักลำหนึ่ง อ๋อมีหมดเลยแล้วมี
อะไรพวกนี้
เอ็น เอช เค ลงด้วยทริปนี้เนี่ยเขาทำให้เป็นพิเศษสำหรับคนไทยสำหรับภาควิชาของผม วิทยาศาสตร์ทางทะเลที่เกษตรเนี่ย
โททัศน์เอ็นเคเขาไปทำอะไร
เอ็น เอช เค เขาตามไปถ่ายความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ของที่เป็นนิสิต
ผ่านทางการสำรวจทางทะเลอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ใช่เขาจะมีเครื่องอุปกรณ์เขาบอกว่าจะใช้เขาเรียกว่า อาร์ โอ วี อา
ชื่อเห่มือนดาราญี่ปุ่น
<laughs> R ย่อมาจาก Remote
อ๋อ
O ย่อมาจาก Observatory
อ่าฮะ
Observatory แล้วก็ V ย่อมา
V
Vehicle Vehicle ก็คือพาหนะ Observe ก็คือถ่ายกล้อง
อ่าฮะ
รีโมทก็คือไม่ต้องเป็นอย่างเนี้ยเออจริงๆเราก็เป็นรีโมทนะเพราะไม่มีช่างกล้อง
มีนั่งอยู่
นั่นก็คือเขา
อาจจะหลับบ้างอะไรบ้าง
เครื่องนี้จะมีมอนิเตอร์อยู่ซึ่งมอนิเตอร์เท่าที่ทราบมันคงจะดีกว่านี้ฮะ
อือฮึ
มอนิเตอร์ที่ดีกว่านี้ก็คือ
ไม่อันนี้มันเป็นระบบ ดิจิทัลฮะ มันจะ
มันต้องมีมันต้อง
มันจะแปลงสัญญาณไปเรื่อยๆ
มันต้องเป็นคู่กรรมกับผมตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ยผมเห็นมันมานานมากแล้วมันควรจะพินาศไปได้แล้ว
ไอ้ที่พินาศมันพินาศไปแล้วฮะมันจะมีรุ่นที่พินาศไปแล้ว
ไอ้
อาจารย์สังเกตอะพลาสติกยังไม่แกะเลยอะตั้งแต่ใช้มา
มันจะพังอยู่แล้วแต่จริงจะไม่แก่
แกะมันก็หลุดจอไปเลย อาร์ โอ วี นี่ก็คือปล่อยเครื่องลงไปในน้ำ
อืม
อืม
แล้วเครื่องมันก็จะไปของมันเอง
เหมือนกับเรือดำ
อ๋อก็เหมือนที่เราเห็นใน
ปืดปืด
น้ำ
หนังใช่ไหม
ปืดใช่ใช่อย่าง
อืม
อ๋อ
นั้นแต่นี่แบบใหม่ล่าสุดลงไปสำรวจทะเลลึกตามพื้นทะเลลึก
อืม ลึกคำว่าทะเลลึก
ของญี่ปุ่นนี่ลึกจริงก็ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย เมตร
แล้วมันมีอะไรผมสังเกตเห็นข่าวเห็นอะไรแปลกๆปลาหน้าตาแปลกๆหรือบางชนิดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนที่ปลาน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในทะเลลึกอย่างนี้ฮะ
ใช่ฮะอะไรที่พวกปลานนท์
ฮะ
ถ้าเจอนี่เป็นเรื่องอาจารย์ปานนท์เนี่ย
มันคืออะไรฮะ
ไม่รู้จักปลาอานนท์
ไม่รู้จัก
พลิกทีโลกสั่นอ่ะ
อ๋อ
เออรู้จักยังปลาอานนท์เป็นความเชื่อโบราณ
ไม่แต่ผมเห็นผมเห็นในในในข่าวหรือในสารคดีอะไรพวกเนี้ยมันจะมีแบบประเภทแบบ ปลาที่มันหน้าตาน่าเกลียดฟันยาวๆหนวดยาวๆอะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นมาบางทีเจอเพราะว่าแผ่นดินไหวหรือมีสึนามิหรือ
เออ
คือมันตกใจไงเพราะมันแผ่นดินไหวมันก็ว่ายด็อกๆขึ้นมา
ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
เกิดมันมันตัวก็อาจจะโดนแรงอัดจน หนีเข้ามาที่ตื้นคือปลาหรือสัตว์น้ำสัตว์ทะเลเนี่ยเวลามันจะตายเนี่ยสัญชาตญาณมันก็คือเข้าที่ตื้นเพราะฉะนั้นพวกอย่างโลมาเนี่ยทำไมอาจจะบอกอ่านข่าวโอ้ยโลมาเกยตื้นแตกนะเพราะว่ามันบาดเจ็บเมื่อไหร่มันจะเข้าที่ตื้นเต่าทะเลก็เช่นกันเนี่ยเข้าที่ตื้น
อืม
อืม
มันก็เลยต้องมาตายที่ตื้นเขาเขาถึงใช้คำว่าปลาตายน้ำตื้น
เพราะว่ามันจะมาตายที่น้ำตื้นอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ ไม่
ใช่ป่ะ
เอานี่มั่วเนี่ยฮะ
ไม่
ไม่ได้มั่ว ก็มีคำว่าปลาตายน้ำตื้นจริงๆไม่ได้มั่ว
อ๋อปลาเวลาจะตายก็จะมาที่น้ำตื้น
อืมใช่
อย่างนั้นใช่ไหมชัวร์นะ
จริง
อย่าให้เสียชื่อ
ปลาตายน้ำลึกก็มี
นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะฮะ
ไอ้แต่น้ำลึกมองไม่เห็นไง
มี เออมันก็เลยต้องตายน้ำตื้น
อ๋อ
เออต้อง
แล้วทำไมต้องเห็นมันด้วยในเมื่อมัน
ถ้าถ้า เอ้ามันอยู่น้ำลึกใครจะเห็นมันตายตอนไหน
นี่แหละ
ที่เห็น
ผมฟังดูมันไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลสักเท่าไหร่
มีเหตุผลเต็มไปหมดนะฮะยังไงก็ตามก็จะไปลงเรือเดี๋ยวจะตกปลาให้มาฝากพี่
เอารูปมาดูด้วยแล้วกัน
เออมีเราเตรียมถ่ายทำไว้เรียบร้อยแล้วเที่ยวกับธรณ์จะพาคุณผู้ชมไปใน
ตะลุยญี่ปุ่น
รายการที่ไม่ตะลุยญี่ปุ่นคนอื่นเขาอย่างมากก็ไปร้านดองก้าที่ชินจูกุ ของเรานี่จะพาลงเรือไป
อืม
ผมอยากให้อาจารย์พาไปทัวร์ยากูซ่าอะไรพวกเนี้ย
คราวก่อนก็ไปแล้ว
คราวก่อนนี่คือคราวไหน
คราวที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย
อ่ะแล้วมีภาพมีอะไรไหม
เออมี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 ถ่ายไว้หน่อยนี่
อืมเอาแบบว่าเดินกอดคอยากูซ่าเล่น
มันไม่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยใช้ยากุซ่าแล้วเดี๋ยวนี้ใช้พวกนิโกร
อ๋อ
เฮ้ยจริงๆ
แล้วฮะ
อ่าเดินกันอยู่เต็มชินจูกุบอก
อืม
Hi my friend From New York Bronx no Bronx
อื
บางคนก็มาขายของนะนิโก
ม
ก็เนี่ยมาขายของบอกโอ
เออ
มันขาย
เข้ามาขาย
้
อะไรฮะ
one two ปั๊มปั๊ม
เฮ้ยจริง <laughs> ไม่ใช่
จริงเหรอ
จริงๆลองไปเดินดูดิ
อ่ะแล้วประเภทแบบยุคญี่ปุ่นดั้งเดิม original เนี่ยมันอยู่ไหนกัน
นั่นนั่นไงนั่นพวกยากุซ่าก็เป็นพวกหรูอยู่แล้วครับเราไม่มีโอกาสเข้าไปสัมผัสหรอก
อ๋อครับพวกนี้เป็น
เขาเราส่วนใหญ่จะจะได้พวกจาเมกา
อ๋อไม่ใช่ยากุซ่า
คล้ายๆกันจริงๆอันนี้ก็พูดจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นๆนะครับเพราะว่า
อืม อืม
สาวเวลาขึ้นเข้าไปแล้วมีคนชวนไปนั่ง drink ในคาราโอเกะญี่ปุ่นซึ่งเป็นห้องเล็กๆเนี่ยเอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะมีสาวจาเมกามานั่งทั้งนั้นสาวญี่ปุ่นจริงๆแทบจะหาไม่ได้แล้ว
อืม อืม
เพราะว่าสาวญี่ปุ่นจริงๆเอาไปทำไปหนังหมด
ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์นะฮะเรายังอยู่กันที่เรื่องเล่มนี้ครับประเทศอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วภูฏานตระการตานะฮะเราได้เห็นภูนากาได้เห็นพาโรได้เห็นซองวังดีที่ปัจจุบันไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะถ้าใครอยากจะดู
วังดี อืม
จริงๆเนี่ยมาดูได้จากรายการตรงนี้หรือดูได้จาก ดี วี ดี ตรงนี้นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปดูที่ไหนภาพพร้อมแล้วขึ้นมาฮะ
นี่จากมุมวังดีฮะหน้าวังดีเลยมองจากวังดีลงไปจะเห็นแม่น้ำ
มองจาก
ปาปามะ ก็คือแม่น้ำป้าคือแม่น้ำพ่อกับแม่น้ำแม่มันรวมกัน กลายแม่น้ำจะประมาณ
ป้าป้ามาม้าเนี่ยนะ
อือฮึ
นั้นนะฮะ
อ๋อ
มองลงไปเนี่ยก็แม่น้ำจะวิ่งไหลหุบเขาต้นน้ำก็จะมามาจากภูเขาหิมะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพ
นั่น
นู่นน่ะนะ
นะครับ
นั่นน่ะ
ริบๆไงริบ
ภูเขาอะไรฮะ
ๆภูเขา ภูตัน ใครจะไม่รู้ว่า
<laughs> อันนี้มั่ว
ช่วยกรุณาถามคำถามที่มันดีหน่อยครับ
นั่นน่ะดิ
เอ้า
บางทีผมไปไม่เป็นเหมือนกัน
แล้วคำถามผมมันเสียหาย
ภูเขาในประเทศไทยมีตั้งกี่ล้านภูเขาชี้ตอบได้ไหม
นะถาม เออ
ผมจะอ้าวก็นี่ก็ไปเที่ยวทีทั้งทีเราก็ต้อง
อือ
มันก็เป็นแค่ภูเขาลูกหนึ่งมันไม่ได้เป็นภูเขาลูกที่สูงที่สุด
รู้สิว่าอะไรมันคืออะไร
อ่าฮะ
ตอนนี้เราวิ่งในถนนในภูฏานนะครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับเราจะเขาจะตัดเลาะเหลี่ยมเขาไปเรื่อยๆไล่ ไล่ไปเรื่อยๆพอจะข้ามสะพานทีแล้วก็ต้องพาเราลงมาถึงพื้น
อืม
เพื่อข้ามสะพานแล้ววิ่งขึ้นไปเลาะใหม่
อืม
เนอะ
เนี่ยอ้าว
มันไม่ทำกระโดดข้ามไปเหมือนบ้านเรา
นั่นไปฝรั่งเศส
อันนี้ก็วิ่งเลาะตามแม่น้ำไปเรื่อย
ก็ต้องรอไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่แคบที่สุด แล้วก็ตื้นที่สุดถึงจะข้าม
ๆอืม
แต่ระหว่างทางก็อาจจะมีสะพานลิงเนี่ย
สะพาน สะพาน
เป็นระยะระยะนะฮะ
ไม่ใช่สะ ลวดสลิงอาจารย์
เออรุสลิง เป็นระยะ
อันนี้เฉพาะเดินคนเดินใช่ไหม
อันนี้เฉพาะโอ้โหคุณเมย์นี่นี่
เออ อันนี้สะพานรถข้ามได้
อาจะมีอยู่อันนี้แล้วก็มีอันหนึ่งทั้งประเทศ
อ่ืม
มีสามอันในหลักๆที่ข้ามมาเมื่อตอนที่แล้วหนหนึ่งแล้วก็มาอันนี้แล้วก็ไปอันหน้ามีอยู่
สะพานที่รถข้ามเนี่ยนะ
อ่าฮะ
สามอันที่ข้ามแม่น้ำหลักๆระหว่างทางนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะความชุ่มชื้นความร่มรื่นน้ำตกนี่
โอ้
อ้าวแล้วไป
เป็นแค่
โหอยู่เฉียดเลย
ยืนทำอะไรฮะ
นี่แค่หนึ่งในห้าสิบน้ำตก
โอ้
อยู่ระหว่างทาง
ใช่ก็ก็โถถนนอยู่ตรงนี้ ก็เห็นตลอดทางอะขี้เกียจถ่ายด้วยซ้ำ อันนี้แวะให้ดูที่เดียวแล้วสัตว์เนี่ยเสียงนกเสียงอะไรต่ออะไรเนี่ยจิบจับจิบจับ
อืม
อย่าลืมว่าภูฏานมีป่าตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นน่ะสิ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราอาจจะโชคดีเจอลิงเจอค่าง
ธรรมชาติมันต้องสมบูรณ์ อืม
เช่นหนนี้เนี่ยเจอค่าง
อืม
ไหนวะอ๋อนั่นค่าง
ยังไงกำลังขยับขยับอยู่
เออเออเออ
ค่างมันก็ต้อง ปีนป่ายเก่งแต่ค่างนี่ไม่ใช่ค่างธรรมดาเหมือนค่างแว่นถิ่นเหนือถิ่นใต้หรือค่างดำค่างงอกเขาเรียกค่างหิมาลัย
นี่นี่นี่
อ๋อ
ตัวจะอ้วน
ขนจะฟู
ใช่หน้าขยำมาก หางก็สวยนะฮะหน้าตาก็กลมบักมันสวยจริงๆไม่เล็กเนี่ยดูแล้วมันเพลิดเพลินกับการชมค่างนะฮะ
อื ม อืม
พยายามจะถ่ายให้คุณผู้ชมดู
เจอเจอบ่อยไหมครับข้างเนี่ยตามทาง นานๆเจอที
ไม่ร้องเอ๋งเอ๋งวิ่งกันพล่าน
อ๋อ
โดนปาโดอาจารย์ไล่กวด
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้เป็นแค่ค่างส่วนหนึ่งที่เราจอดให้ให้ดูนะแต่คุณผู้ชมเห็นว่าค่างสีมันสวยมากนะครับผมชอบมากเลยเพราะมันจะขาวแล้วมันฟูข้างไทยเยอะเลยแล้วมันไม่ไม่ไม่กลัวเลยนะฮะเราสามารถที่จะเดินเข้าไปดูในระยะใกล้ๆได้
<laughs> มัน อืม อืมอืม
อ่าถ่ายก็ได้นะฮะถ้าเกิดมีถั่วฝักยาวหน่อยก็ดีอ่า
คงกินไม่เป็นมั้งจาน
ท้องเสียเลย
อันนั้นเอาไปใช้ที่ทางเขาเขาเขาพลู
<laughs> เออ
นะฮะก็ยังเห็นว่าค่างก็มีลูกค่าง
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของสัตว์ป่าในเรื่องของการดูนกเนี่ยถ้าเกิดใครชอบภูฏานเนี่ยใครชอบดูนกเนี่ย
อืม
หรือต้องการต้นไม้เยอะๆเนี่ยไปภูฏานนกเนี่ยผมขี้เกียจดูคือมันเยอะมากจนดูไม่รู้เรื่องแล้วนกมันมั่วไปหมดมันเป็นพวกนกหิมาลัย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องธรรมชาติเนี่ยก็สบายใจได้แล้วไม่มีใครมาดูกับเรา อืม
ยืนดูอยู่คนเดียวเบื่อแล้วก็ไป
ก็บนถนนมันมีรถที่ไหนแล้วพี่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นวิวธรรมชาติเห็นไหมฮะผมบอกแล้วทางบนถนนไม่มีรถนานๆถึงจะมีมาสวนคันนานๆถึงจะมีนักท่องเที่ยวมาสักชุดหนึ่งแล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยก็นั่งรถแบบคล้ายๆเราอะก็คือนั่ง
รถส่วนตัวไป
สองคน
อืม
อืม
ในรถส่วนตัว
รถเก๋งเป็นเนี่ยเลย
รถเก๋งได้ไปกลุ่มบางมุมคณะหน่อยก็นั่งกันสี่คนห้าคนคณะพวกทัวร์รถบัสทีละสิบเจ็ดสิบแปดคนนี่ไม่มีเรียกว่าหาแทบจะหาไม่ได้เลยนะฮะ
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางถนนเลียบเขาตอนนี้บางบางช่วงเนี่ยก็ต้องข้ามสันเขา
อืม
นะฮะเขาเรียก pass ถ้าเกิดภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า pass
อ๋อ
อ่าก็คือขึ้นมาข้ามสันเขาจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะบางทีก็จะเฉียดหิมะบางทีเฮ้ยเฮ้ย อ๋อนั่นเมื่อกี้หนูดาวแปลงร่าง
อ๋อนู้น
หูคุณเคยช่างกระแดะ
กรีดมือ
<laughs> ชี้ ชี้ชี้ไม่ไม่ธรรมดา ชี้แบบสวยงาม
ชี้ให้ดูอะไรฮะ
<laughs> ดูเมือง
วิว วิวเปิดโล่งอยู่ตรงหัวหัวมุมเขาเปิดวิวเปิดโล่งลมพัดกระโรกมาพาเรามาจากหิมภูเขาหิมะเบื้องบนเนี่ยไหลลงมาเพราะฉะนั้นอากาศเนี่ยลมที่ผ่านหิมะซึ่งมันเย็นอยู่แล้วเนี่ยก็จะผ่านป่าข้างล่างแล้วก็พุ่งมาหาเรา
อ่า อืม อืม ผ่านป่าสนไซเปรส
อืม ใช่ครับเพราะงั้นเนี่ยมันเหมือนกับแหล่ง จุดรับพลัง
เอ้นี่อาจารย์ไปกันสองคนเหรอฮะ
ใช่
แล้วลูกอะฮะ
เฮ้ยคำถามแปลก
ลูกอยู่ไหนฮะ
แล้วลองเป็นแฟน เฟซเอ่อเฟซบุ๊กผมเลยฮะ อืม
ทำไมฮะ
ผมตอนนี้กำลังเขียนอยู่คนกดไลค์สองร้อยสามร้อยไลค์แล้ว
ว่า
เรื่องการท่องเที่ยวกับลูกการท่องเที่ยวกับเด็ก
คนมีลูกท่องเที่ยวยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่คือคือที่แรกเขียนเรื่องเกี่ยวกับว่าพาลูกไปเที่ยว
อืม
แล้วตอนหลังก็ตอนนี้เริ่ม ทำไงให้ไปเที่ยวโดยที่ไม่มีลูก
ฝากตาฝากยาย
มันจะมีเทคนิคหลายอย่าง
อ๋อ
รายละเอียดอยู่ในเฟซ
อ๋อ
เที่ยวแบบไม่ต้องเอาลูกไปอย่างเงี้ยเหรอ
เอาลูกไปก็มีเอาไม่เอาลูกไปก็มี
อืม
นะฮะแต่ตอนนี้ตอนที่สาม คนก็ชอบ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าไปอ่านดู Facebook ของอาจารย์ธรนะฮะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอช โอ เอ็น ธรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรูปอาจารย์ขึ้นมาก็แอดเข้าไปติดตามข่าวสารกันแล้วกัน
อืม
เทคนิคการเลี้ยงลูกเหมือนไม่ให้มี
มันชอบจริงๆนะฮะผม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 ชัดเจนนะฮะ
นี่กำลังจะมุ่งหน้าไปไหนฮะเนี่ยขึ้นเขา
ไปเรื่อยๆตอนนี้เราบุกเข้าไปตอนที่เรามาตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Western ภูฏาน Western ภูฏานก็คือภูฏานตะวันตก
อืม
เมืองหลักๆของภูฏานไม่ว่าจะเป็นพาโลทิมปูพูนาคาเนี่ยจะอยู่แถวนั้น
อืม อืม
คนส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวกันแถว Western ภูฏาน
อืมหืม
แต่ถ้าเกิดอย่างของเราเนี่ยเจาะลึกเป็นพิเศษเนี่ยเราจะข้ามเขาเข้ามาในเขตที่เราเรียกกันว่าเซ็นทรัลภูฏานหรือภูฏานภาคกลาง
อ๋อ
อย่างเมืองไทยในภาคกลางจะเป็นศูนย์รวมของ ความเจริญแต่ของภูฏานนี่ต้องพูดกันถึงเรื่องของตะวันตกภูฏานตะวันตกเซ็นทรัลภูฏานนี่ถนนเพิ่งตัดได้ยี่สิบกว่าปีเท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ก่อนคนเดินหมด
อื
นะฮะเขาเพิ่งเพิ่งตัดถนนให้รถเข้าไปเพราะฉะนั้นข้างในจะค่อนข้างดิบก่อนทางไปเนี่ยมันจะต้องข้ามเขาเป็นระยะบางจุดที่ข้ามสูงๆเนี่ย
ม
สี่พัน เมตร ซึ่งก็เมืองแทบจะไม่มีเลยนี่เริ่มฝอยลมแล้วไปเล็กเต็มไปหมดมันมีป่าอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนป่าหิมพานต์นะระยะทางประมาณสัก
อืม
สี่ห้า กิโลช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นฝอยลมหมดเลยรอบด้านเนี่ยวิ่งเข้าไปเนี่ยจะมีแต่ฝอยลมโอ้โห
อืม
เยอะมากนะ
ที่บ้านเราเรียกว่า เอ่อต้นไม้ห่ม ที่มีเออ
ไม้ห่มผ้า ไม้ห่มผ้าแต่ของเขาเนี่ยมันมันเยอะมากคือฝอยลมผมดูก็ตกใจแต่ของเมืองไทยเนี่ยก็จะมีช่วงขึ้นดอยอินทนนท์หรือตอนดอยสูงๆอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ของเขานี่เยอะมากถนนอาจจะดูเล็กนิดนึง
ครับ
ก็เล็กใช่ถูก
เหล็กจริงๆแต่ว่ารถไม่ค่อยมีนะทาง
ก็มันก็ไปได้เรื่อยๆพี่เล็กแล้ววิวมันอย่างนี้อาจจะสงสัยว่าเมารถไหมก็เคยบอกกันไปแล้วว่าอากาศมันดีสักอย่างเนี่ยเปิดหน้าต่างลมอุณหภูมิสักสิบห้าองศา
<coughs>
โอ้สบาย
ลมพุ่งฟิวฟิวภูฏานไม่ต้องห่วงนะฮะมันเย็นกับเมืองไทยตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าสูงแล้วก็ขึ้นเหนือ
เวลาเขาร้อนที่สุดนี่มันประมาณเท่าไหร่ลูก
อุ้ยร้อนสุดก็ไม่เกินสามสิบ
อ๋อก็ยังเย็นอยู่ดี
จริงๆต่ำกว่าสามสิบ ยี่สิบห้าก็ถือว่าร้อนแล้ว
อือหือ
แต่เรื่องบนยอดเขานี่ก็สิบห้าแดดจัดๆอย่างนี้ก็ประมาณสิบหก สิบแปดอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
แล้วแล้วทำไมบ้านเรามันไปสี่สิบทะลุไปแล้วล่ะฮะ มันมีโอกาสขึ้นไปอีกนี่ฮะ
มันไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปอีกมันขึ้นไปอีกแน่
ทุกๆปี
ใช่ถูก
ห้าสิบถึงไหม
ก็แต่ก่อนสี่สิบถึงแม่ตอนเด็กๆกลับมาที่นี่นี่เห็นไหมไม่เล็กเนี่ยต้นไม้
อ่าฮะฮะ
รอบๆจะเป็นไอ้นี่หมด
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมหลายท่านที่กลัวความสูงภูฏานไม่สูงเหมือนทิเบตหรือเมืองจีนนะฮะบางแห่งในเมืองจีนหรือทิเบตหรืออินเดียเนี่ยอาจจะสูงถึง
อืม
ห้าพัน เมตรอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายแต่ภูฏานเนี่ยอยู่ประมาณข้ามเขาจริงๆก็ สามพัน กว่าเมตร
อันตรายนี่หมายถึง
ความสูงไง
ร่างกายปรับตัวหรือว่า
อืม
มันคล้ายๆกับเขาเรียกโรคแพ้ความสูง
ความสูง
high altitude sickness
อืมอือหือ
นะฮะอ่าต้องกินน้ำ
แต่อันนี้ไม่เป็น
อืม อันนี้มันไม่อาจจะเป็นบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างพวกพี่เล็กก็อ่อนแอก็กินน้ำด่าง
อืม
ช่วยได้ยาดมน่าช่วยได้แล้วมั้ง
เขาเขาเห็นเขาบอกกันว่า
เอาน้ำด่าง <laughs> เอาเครื่องไปด้วยนะ
เห็นเขาบอกว่าให้เอายาหม่องทาสะดือ
โอ้โห
ใช่ป่ะ
อันนั้นแก้เมาเรือ
เอาเหรอพี่เล็กเป็นคนบอก
อ๋อเหรอฮะ
ไม่รู้
ยาหม่องทาสะดือที่แก้เมา
อ่า
ถามเขา
เรือเหรอ
ใช่ใครเมาเรือเอายาหม่องละเลงรอบสะดือแล้วหายเลย หายเมา
ปวดท้องแทนใช่ไหม
<laughs> แต่มันจะแสบน้ำตาเล็ด
ตอนนี้ หุบเขานะฮะหุบเขาอยู่นิดนึงครับเดี๋ยวพูดไม่ทันเอาเข้าไปนู่นถอยมา
อ่าฮะ
อืม
หน่อยนึง
นี่ถึง
ถอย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 
ซองแล้วอาจารย์
ถอยหน่อยจริงๆถอยเยอะๆเลยถอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะบอกครับวิดีโอของเราถอยได้ถอยอีกถอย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 เร็วๆหน่อยก็ได้ครับเมื่อกี้มันข้ามตรงส่วนหนึ่งที่ไม่ได้พูดมัวแต่พูดอย่ามองอ่าตรงนี้แหละ
ภาพกาไปนิดนึง อือหือ
อ่า
อันนี้เป็นต้นนั้นพี่เน็ก
ต้นนั้นคือต้นอะไร
<laughs> เดี๋ยว
ก็มึงคิดอยู่มึงคิดอยู่ต้นไผ่ครับต้นไผ่
อืม
เขาบอกไปดูไผ่จิ๋วผมก็งงว่าไผ่จิ๋วมันเป็นไง คุณเมย์เห็นภาพไหมฮะไอ้ภาพที่เห็นอยู่กองตามพื้นเนี่ยนี่คือต้นไผ่
เป็นพืช เขียวๆ
อ๋ออ๋อ
อืม
ไม่ผมกำลังนึกถึงจุด
ไม่ใช่ไม่ใช่พุ่มไม้เนี่ยนะไอ้บนพื้นนะ
ไม่พุ่ม
บนพื้น
ใช่ที่แรกผมนึกว่ามันเป็น
มีมีภาพ close ใกล้ๆไหม
ไม่มีลืม ต้องดูในหนังสือนะ
ถ้าเราเดินถ้าเราเดินนี่ประมาณถึงอกเราไหมในในดงเนี้ย
ถึงเข่าเราไหม
แค่เข่าเอง
เตี้ยกว่าเข่า
อ๋อเหรอ
โอ
แต่มันเหมือนต้นไผ่เลย
้ อืม
มันคือตู้ลำไผ่อย่างเงี้ยเนี่ยนะ
เออมันเหมือนต้นไผ่เลยต้องลงไปดูว่ามันเหมือนต้นไผ่จริงๆมีหน่อไม้ด้วย
เป็นไผ่
เนาะ
<laughs> เชื่อไหมต่อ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 
งี้น่าปล่อยแพนด้าลงไป
โอ้ยแพนด้าอร่อยเลยแพนด้าต้องกินไผ่แบบลูกศรนะฮะไผ่อย่างนี้กินไม่ได้
อืม
ระหว่างที่เราขึ้นมายอดเขานี่มันมีหุบเขาอยู่แห่งหนึ่งเขาเรียกกันว่าพ็อปจิก้า นะฮะ
อือหือ
ที่เมื่อกี้คุณเมย์อ่านชื่อไปชื่อแปลกๆเนี่ยนะฮะ
อืมเดี๋ยวอ๋อพ็อปจิก้าเหรอ
หุบเขาหุบเขาแห่งนี้เนี่ยจริงๆเขามีคำว่าแชงกรีล่าแชงกรีล่าเนี่ยก็คือหนังสือเรื่อง Lost in Horizontal นะฮะ Lost Horizontal ซึ่งเป็นเรื่องของนักบินที่บินในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเครื่องบินตกแล้วก็ไปเจอเมืองแห่งหนึ่งซึ่งเหมือนกับตัดขาดจากโลกแล้วเป็นแชงกรีล่าก็เลยกลายเป็นกลายเป็นชื่อแชงกรีล่ามาแต่แต่นั้นเมืองจีนก็เคลมว่าเมืองเนี้ย
อืม อืม
แชงกรีล่าอะไรประมาณนั้น
สูง อืม
แต่นักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าถ้าเกิดอยากไปแชงกรีล่าจริงๆเนี่ยต้องไปหุบเขาที่พรอปจิก้าหลายคนบอกว่านี่คือหุบเขาที่
คือแชงกรีล่าของจริง
สวยสงบใช่ เพราะว่า
อืม
มันไม่มีร้านค้าไม่มีเอ่ออะไรที่มันมั่วซั่วทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเดิมนะฮะเข้ามาในหุบเขาเนี่ย
อืม หยุด
ความสูง สามพัน กว่าเมตร
หยุด
โชะอืม
เดี๋ยวกลับมาฮะช่วงหน้าจะพาไปดูที่บอกว่าสวยเป็นแชงกรีล่า จริงๆเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์กับเรื่องราวของภูฏานตระการตาหนังสือเล่มนี้นะครับใครที่สนใจก็โทรไปสอบถามได้ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ฮะศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก ราคาสามร้อยยี่สิบบาทนี่คือจัดส่งให้ถึงบ้านด้วยนะครับพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเที่ยวกันต่อครับ